คุณผู้ชมครับ น้อยคนจะเชื่อว่าซากปรักหักพังของโปรเจกต์ Honda ในปี 2024 ที่ถูกขนานนามว่าเป็นปีที่เลวร้ายที่สุด จะกลายเป็นฐานรากของปราสาทที่พังงาดง้ำในปี 2025 ได้อย่างรวดเร็วถึงเพียงนี้ ค่ายปีกนกกลับมาพังงาดบนโพเดียม และคว้าชัยชนะได้อย่างน่าทึ่ง เปลี่ยนเสียงวิจารณ์ให้กลายเป็นเสียงชื่นชม ข้อมูลเชิงเปรียบเทียบนั้นชัดเจนจนน่าตกใจ ในปี 2024 ทีมโรงงานของ Honda ทำคะแนนรวมกันได้เพียง 35 แต้ม แต่ณปัจจุบันของปี 2025 พวกเขากวาดไปแล้วถึง 221 แต้ม และเมื่อรวมคะแนนจากทีม LCR Honda เข้าไปด้วย ยอดคะแนนสะสมของทีมทั้งหมดจึงพุ่งสูงถึง 266 แต้ม ซึ่งตัวเลขนี้เองคือตัวแปรสำคัญที่จะกำหนดชะตากรรมของพวกเขา ทว่าท่ามกลางแสงแห่งความสำเร็จ กลับมีเงาทะมึนของความท้าทายครั้งใหม่ทอดตัวเข้ามา ความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจนี้กำลังผลักดันให้ Honda เข้าใกล้การสูญเสียสิทธิพิเศษ ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้พวกเขากลับมายืนหยัดในจุดนี้ได้ ความเร็วที่ได้มานี้คือพรจากสวรรค์ หรือเป็นคำสาปที่ซ่อนอยู่ในเงา และอนาคตของค่ายปีกนกจะเป็นอย่างไร เมื่อต้องลงแข่งโดยไม่มีตัวช่วยอีกต่อไป ก่อนที่เราจะประเมินอนาคตของ Honda ได้อย่างแม่นยำ เราจำเป็นต้องทำความเข้าใจเสียก่อนว่า พวกเขาเดินทางจากจุดต่ำสุดกลับมายืนอยู่แถวหน้าได้อย่างไร การพัฒนาแบบก้าวกระโดดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากโชคช่วย แต่เป็นผลลัพธ์จากการทำงานหนัก นวัตกรรม และการตัดสินใจที่เฉียบคมในหลายมิติ ความสำเร็จของ Honda ในปี 2025 ไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่เป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้บนโพเดียม ชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ Johann Zarco จากทีม LCR Honda คว้าชัยชนะครั้งแรกให้กับค่ายได้สำเร็จในสนามเฟรนช์กลางปรีท่ามกลางสายฝน ซาโกตอกย้ำฟอร์มอันร้อนแรงด้วยการคว้าอันดับที่ 2 ที่บริติชกลางปรีในสภาพสนามแดร็ก ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่ารถแข่งสามารถต่อสู้ได้ในทุกสภาวะ โพเดียมของทีมโรงงาน Joan Mir ปลดล็อกโพเดียมแรกให้กับทีม Honda ได้สำเร็จที่เจแปนิสกลางปรี และทำได้อีกครั้งที่มาเลเซียกลางปรี ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่ารถแข่ง RC 121V สามารถต่อสู้ในกลุ่มนำได้อย่างแท้จริง เบื้องหลังผลงานอันยอดเยี่ยมคือการพัฒนาทางเทคนิคที่ไม่หยุดยั้ง โดยมี 2 ปัจจัยหลักที่ส่งผลเชื่อมโยงกันอย่างชัดเจน HRC แก้ปัญหาจุดอ่อนด้านพลังงานได้อย่างน่าทึ่ง ที่สนามมาเลเซียกรังปรีที่ขึ้นชื่อเรื่องทางตรงยาว รถของ Honda ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 335.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นรองเพียง KTM เท่านั้น และเป็นการก้าวกระโดดจากปีก่อนหน้านี้ที่ทำได้เพียง 333.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พละกำลังนี้เองคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้โจอันเมียสามารถต่อสู้ และคว้าโพเดียมมาครองได้ ในสนามที่ต้องการพลังเครื่องยนต์สูงเช่นนี้ สวิงอาร์มคาร์บอนไฟเบอร์ใหม่ ชิ้นส่วนนี้ได้รับการชื่นชมอย่างสูงจาก Johann Zarco ซึ่งระบุว่ามันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเร่งความเร็ว และการควบคุมการยึดเกาะที่ล้อหลังได้อย่างชัดเจน การยึดเกาะที่ดีขึ้นนี้เอง ที่แปลเปลี่ยนเป็นผลงานอันยอดเยี่ยมในสนามแห้งที่บริติชกรังปรี ซึ่งพิสูจน์ว่ารถแข่ง Honda ไม่ได้เร็วขึ้นจากโชคช่วยในสนามเปียกเพียงอย่างเดียว การปรับโครงสร้างทีม การเปลี่ยนแปลงบุคลากรภายในก็มีส่วนสำคัญไม่แพ้กัน โดยเฉพาะการได้ตัวโรมาโน อันเบซิอาโน อดีตผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของอาปริเลีย เข้ามาคุมทีมวิศวกรรม ซึ่งนำมาซึ่งแนวคิดและทิศทางการพัฒนาใหม่ๆ ที่พิสูจน์แล้วว่าได้ผล คุณคิดว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญที่สุด ที่ทำให้ Honda กลับมาได้ขนาดนี้ มันคือการเปลี่ยนแปลงทีมวิศวกรรม นวัตกรรมชิ้นส่วนใหม่ หรือเป็นฝีมือของนักบิดที่เค้นศักยภาพรถออกมาได้เต็มที่ อย่างไรก็ตามความสำเร็จทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายใต้ร่มเงาของกฎพิเศษ ที่กำลังจะนำพวกเขาไปสู่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ ระบบสิทธิพิเศษหรือ Concessions ไม่ใช่การเอาเปรียบ แต่เป็นนกลไกที่ดอน่าสปอร์ตสร้างขึ้นเพื่อรักษาสมดุลของการแข่งขัน ป้องกันไม่ให้ผู้ผลิตรายใดรายหนึ่งผูกขาดชัยชนะ และที่สำคัญคือการรักษาความนิยมของแบรนด์ญี่ปุ่น ซึ่งมีฐานแฟนคลับมหาศาลโดยเฉพาะในตลาดเอเชีย หลักการทำงานของระบบ Concession ฉบับปรับปรุงใหม่ จะแบ่งผู้ผลิตออกเป็น 4 ระดับ โดยวัดจากเปอร์เซ็นต์คะแนนสะสมที่ทำได้ เทียบกับคะแนนสูงสุดที่มีให้เก็บในฤดูกาล ทีมที่อยู่ระดับดีอย่าง Honda และ Yamaha ในปัจจุบัน จะได้รับอภิสิทธิ์มากมาย เพื่อช่วยเร่งการพัฒนาให้ทัดเทียมคู่แข่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาอาจจะต้องสูญเสียไปไม่ช้านี้ การพัฒนาเครื่องยนต์อย่างอิสระ สามารถอัปเดตสเปคเครื่องยนต์ได้ตลอดทั้งฤดูกาล ไม่มีการแช่แข็งการพัฒนา จำนวนเครื่องยนต์ที่มากกว่า ได้รับโควต้าเครื่องยนต์ที่มากกว่า โดยปัจจุบัน Honda มี 9 เครื่องต่อฤดูกาล หากเลื่อนชั้นจะถูกลดลงเหลืออย่างน้อย 7 เครื่อง การทดสอบแบบไม่มีจำกัด สามารถให้นักแข่งตัวจริง ลงทดสอบแบบส่วนตัวได้อย่างไม่มีจำกัด และสามารถทดสอบได้ทุกสนามในปฏิทินการแข่งขัน การอัปเดต Aerodynamics สามารถอัปเดตชุด Fairing Aerodynamic ได้ 2 ครั้งต่อฤดูกาล โควต้านักแข่ง Wild Card ได้รับสิทธิ์ส่งนักแข่ง Wild Card ลงแข่งขันได้มากถึง 6 ครั้ง ซึ่งเป็นหนึ่งในสิทธิพิเศษไม่กี่ประการที่จะยังคงอยู่แม้จะเลื่อนชั้นสู่ระดับ C แล้วก็ตาม
เมื่อเข้าใจถึงสิทธิประโยชน์มหาศาลเหล่านี้แล้ว เราจะมาดูกันว่า Honda อยู่ใกล้แค่ไหนที่จะต้องสละมันทิ้งไป ทุกคะแนนที่นักบิด Honda ทำได้ในสนามนับจากนี้ ไม่ได้มีความหมายเพียงแค่ตำแหน่งบนโพเดียมอีกต่อไป แต่เป็นตัวกำหนดชะตากรรม และทิศทางการพัฒนาของทีมสำหรับฤดูกาล 2026 อย่างแท้จริง สถานการณ์ปัจจุบันของ Honda เปรียบเสมือนการเดินอยู่บนเส้นด้ายที่บางเฉียบ การจะถูกเลื่อนชั้นจากระดับ D สู่ระดับ C ผู้ผลิตจะต้องทำคะแนนสะสมให้ได้ถึง 35%ของคะแนนทั้งหมดในฤดูกาล โดยคิดจากคะแนนสูงสุดที่มีให้เก็บตลอดทั้งฤดูกาล 2025 ซึ่งคิดเป็น 285 คะแนน หลังจากผ่านไป 20 สนาม Honda มีคะแนนสะสมของผู้ผลิตอยู่ที่ 266 คะแนน ใน 2 สนามสุดท้ายที่เหลือ Honda ต้องการอีกเพียง 19 คะแนนเท่านั้น เพื่อข้ามเส้น 35%และถูกโปรโมทสู่ระดับ C ด้วยค่าเฉลี่ยการทำคะแนนที่ 13.3 แต้มต่อสนาม การเก็บอีก 19 แต้มใน 2 สนามสุดท้ายจึงมีความเป็นไปได้สูงมาก ภาวะกลืนไม่เข้าคายออก สถานการณ์นี้สร้างภาวะที่น่าลำบากใจให้กับ Honda อย่างยิ่ง ซึ่งสามารถมองได้ 2 มุม การเลื่อนชั้นคือการจบการศึกษาจากกลุ่มทีมที่ต้องการความช่วยเหลือ มันเป็นเครื่องยืนยันว่าโปรเจกต์ของพวกเขากลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง ดังที่มัสซิโม ริโวลา CEO ของอฟิเลียเคยกล่าวว่า การอยู่ในระดับ 4 คือ ข้อพิสูจน์ถึงประสิทธิภาพของแบรนด์ การสูญเสียสิทธิพิเศษอาจทำให้วงจรการอัปเดตชิ้นส่วนสำคัญที่เคยทำได้แทบทุกสนามต้องหยุดชะงักลง และบีบให้ทีมต้องวางแผนการพัฒนาแบบข้ามปี แทนที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ทันที โดยเฉพาะในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญก่อนการเปลี่ยนกฎครั้งใหญ่ในปี 2027 ในฐานะผู้กุมบังเหียนของ HRC กลยุทธ์ใดคือทางเลือกที่ถูกต้อง การยอมถอย1ก้าวเพื่อรักษาสิทธิพิเศษไว้สำหรับสงครามระยะยาวในปี 2026 หรือการเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อประกาศชัยชนะทางจิตวิทยาในวันนี้ แม้จะต้องลงสนามรบในฤดูกาลหน้าด้วยมือเปล่า ไม่ว่าพวกเขาจะเลือกทางไหน ผลกระทบที่ตามมานั้นยิ่งใหญ่และชัดเจน การเลื่อนชั้นจากระดับ D สู่ระดับ C ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนตัวอักษรบนตาราง แต่คือการเปลี่ยนแปลงกฎการเล่นทั้งหมดของ Honda ในฤดูกาล 2026 มันคือการก้าวเข้าสู่สมรภูมิที่ข้อจำกัดรัดตัวมากขึ้น และนี่คือผลกระทบหลักที่จะเกิดขึ้น การแช่แข็งการพัฒนาเครื่องยนต์ นี่คือผลกระทบที่รุนแรงที่สุด หาก Honda เลื่อนชั้น การพัฒนาสเปคเครื่องยนต์สำหรับปี 2026 จะถูกยุติลงทันที พวกเขาจะต้องใช้เครื่องยนต์สเปคเดิมไปตลอดทั้งฤดูกาล ข้อจำกัดด้านการทดสอบ สิทธิในการทดสอบอย่างอิสระจะหายไปโดยสิ้นเชิง ไม่สามารถใช้นักแข่งตัวจริงในการทดสอบส่วนตัวได้อีกต่อไป ถูกจำกัดให้ทดสอบได้เพียง 3 สนามที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า และได้รับจำนวนยางสำหรับการทดสอบน้อยลง 40 เส้น การอัปเดตแอโรไดนามิกที่น้อยลงจาก 2 ครั้งต่อฤดูกาลจะเหลือสิทธิ์ในการอัปเดตเพียง 1 ครั้งเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่า HRC ได้เตรียมการรับมือกับสถานการณ์นี้ไว้ได้ดีอย่างยิ่ง และนี่คือจุดที่การวิเคราะห์เชิงลึกเผยให้เห็นข้อได้เปรียบที่ซ่อนอยู่ การถูกแช่แข็งเครื่องยนต์อาจดูเหมือนบทลงโทษ แต่สำหรับ Honda มันอาจเป็นพรในร่ามคำสาป เครื่องยนต์ RC213 ในปัจจุบันอยู่ในจุดที่แข็งแกร่งและน่าพอใจแล้ว การถูกแช่แข็งจึงทำให้ทีมสามารถทุ่มเททรัพยากรและสมาธิทั้งหมดไปที่โปรเจกต์เครื่องยนต์ 850cc สำหรับกฎใหม่ปี 2027 ได้อย่างเต็มที่ ซึ่งตรงกันข้ามกับชะตากรรมของคู่แข่งสัญชาติเดียวกันอย่างยามาฮ่าที่กำลังตกที่นั่งลำบาก เพราะต้องแบ่งทรัพยากรเพื่อพัฒนาโปรเจกต์เครื่องยนต์ V4 ใหม่สำหรับกฎปัจจุบัน ควบคู่ไปกับการเริ่มต้นโปรเจกต์ 850cc สิ่งนี้อาจทำให้ Honda ก้าวนำหน้าคู่แข่งคนสำคัญไป1ก้าวในเชิงยุทธศาสตร์ระยะยาว Honda ได้เดินหมากอย่างชาญฉลาด ด้วยการดึงตัวอเล็กซ์ เอสปาการโรเข้ามาเสริมทัพทีมทดสอบ นี่ไม่ใช่เพียงการจ้างนักบิดมาประสบการณ์ แต่เป็นการดึงสมองของคู่แข่งเข้ามา เขาคือผู้ชนะการแข่งขันและผู้ท้าชิงแชมป์ล่าสุดที่มาจากค่ายยุโรป ความรู้ความเข้าใจในรถคู่แข่งของเขาคือสินทรัพย์ล้ำค่า และเป็นทางลัดที่ดีที่สุด ในการชดเชยการสูญเสียโอกาสในการใช้นักบิดตัวจริงลงทดสอบ นี่คือการเดินเกมเชิงรุก เพื่อต่อโต้การสูญเสียสิทธิพิเศษที่คาดว่าจะเกิดขึ้น การฟื้นตัวของ Honda ในปี 2025 นั้น ประสบความสำเร็จเกินคาด จนทำให้พวกเขาต้องก้าวเข้าสู่เวทีการแข่งขันที่ท้าทายขึ้นโดยอัตโนมัติ สถานการณ์นี้อาจเรียกได้ว่าเป็นปัญหาของคนเก่ง ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นเครื่องยืนยันความสามารถทางวิศวกรรมอันยอดเยี่ยมของ HRC เท่านั้น แต่ยังเป็นข้อพิสูจน์ว่าระบบ Concessions ของ MotoGP ทำงานได้ผลตามเจตนารมณ์ในการสร้างความสมดุลให้กับการแข่งขัน และช่วยให้กีฬามีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างแท้จริง Honda ได้พิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่า พวกเขาสามารถปีนขึ้นมาจากหลุมลึกของความล้มเหลวได้สำเร็จ แต่การต่อสู้ที่แท้จริงบนสังเวียนของเหล่าจ่าฝูง โดยปราศจากตัวช่วยใดๆ เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น